สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำบ้านๆนะคะ วันนี้น้ำก็จะพามา บ้านคุณอานะคะ อาน้ำนี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาอยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีลูกไม่มีเมียนะคะ เขาก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสักโล2 โลกว่าๆนะคะ เขาก็จะสร้างกระต๊อบไว้อยู่ตรงนู้นค่ะ วันนี้น้ำก็มาเยี่ยมเขาซื้อของมาฝากนะคะ พี่สาวน้ำก็ชวนไปอยู่ด้วยนะคะ แต่เขาไม่ชอบไปอยู่ เขาไม่ชอบอะไรวุ่นวายนะคะ เขาชอบอยู่คนเดียว วันนี้น้ำก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับน้องวัด พอดีน้องวัดไปทำธุระอยู่นะคะ มา
อ่ะ
นี่นะคะ น้ำก็มากับน้องวัด
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้เราก็มากัน2
<laughs>
คนเนาะ
ใช่
โอเค ไปบ้านอากัน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเขาแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวอยู่หรือเปล่านะคะพดา อุกะ อยู่ค่ะอยู่
อยู่นะ
มาแล ออมี นี่ค่ะ เขาอยู่นะคะ อยู่คนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว เขากำลังกินข้าวอยู่นะคะอ๋อมีดำแล
อันตอนนั้นนี่
อ๋อมีเต้าน้ำมีบา นี่ค่ะ เป็นอานะคะ ชวนไปอยู่ พี่สาวชวนไปอยู่ก็ไม่อยู่นะคะ เขาชอบอยู่คนเดียวค่ะ บรรยากาศ นี่ค่ะ น้องวัดก็มาเที่ยวด้วย
ใช่ครับ ขออนุญาตนะครับ
นี่นะคะ
คือแล้วกูบอก
บ้านที่เขาอยู่นะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้เลยค่ะ
อืม
นี่นะคะ เขาก็อยู่คนเดียว
ใช่ ตอนนี้เนี่ยผมก็ ขึ้นมาอยู่บนบ้านนะครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาเลี้ยงปลาด้วยนะ
น่าจะใช่ น่าจะเป็นบ่อปะพระดา
อืม
แกมแหละแกก็นู่นเนี่ย
อืมอืม
นี่ก็
อืม
ใช่
อ๋อเลี้ยงปลา
ไอ้พระดาอี
บังละ
กูตั้งที่อีตาชื่อ
น้ำไม่ถ่ายเหรอ
อี ตาอ้อ ไอ้อี ป่าอ้อวะ
ตับ ตับเลยกู บาบล้อออกมาก่อนya
ว่าเอาบ้าก็เยอะมันเยอะแฮะ
บาบล้อออกมาป่ะ
มันเยอะแฮะฮะแล้วนะอุกะ
พยายามฮักคนนี่
แค่คนนี้
อืม มีลูกไหมลุง
ไม่มีเขาพิการด้วยนะเขาพิการตั้งแต่กำเนิด
ไม่มีลูกใช่ไหมครับ อ๋อ ย่านขาแล้วครับ
ใช่โปลิโอเป็นโปลิโอ แต่เขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างนะ
ไม่เดือดร้อนใครเนาะ
ไม่
อืม
เอาวินว่า
นี่บา
นี่ว่า
อย่าปื้อ
จะปุ่มตะกันละ
อย่าปื้อ
นว่าปุ่มยันนะ มีก็
<laughs> นี่เยอะ เบกอพะดะเบลหมอ
เดี๋ยว
น้ำถามเขาว่าอร่อยไหมคะเขาบอกว่าอร่อยนะคะเนี่ยน้ำก็ซื้อขนมโอวัลติน
ฮะ
น้ำตาลทรายมาให้นะคะ อยู่กับแมวค่ะ2ตัว
มีไก่ด้วยนะ
มีไก่ด้วยเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นลำธารเนาะ
ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่
อ๋อ
นี่ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวอะไรวะนี่เดี๋ยว ดูกู้ที่คลอดเดี๋ยวพี่เอาเนี่ย มีแต่ชื่อแล้วก็เราเดี๋ยวที่เนี่ยเดี๋ยวอีตาชื่อเนี่ยอ๋อ
เออ 其他我自己，在我自己去吧。
ชื่อเยอะนี่มีที่เนี่ยอ่ะเนี่ย กาแฟเนี่ยอ๋ออาจะยีแบบ นะครับว่าดิ โอ้แมวมีต้อง3 ตัวไม่ใช่ 2ตัวนะเนี่ย
อืม ตัว ตัวนั้นตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
ถ้าผ้าละกาพะดา อาผ้ามั่ว
啊，帕克的，阿木的，
อาผ้าคิดดิ
但不咋的那木了，哦，那个丢个丢了，但丢位，如果配的丢那偶尔略吧。
<laughs> นี่ค่ะ คุณอาก็จะ หุงข้าวตรงนี้นะคะ ใช้ฟืน และนี่ก็กาต้มน้ำของขาวนะคะ ทุกคนที่นี่บรรยากาศเย็นมากเลย ลมพัดตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ยเย็นสบายเลยนะคะ อยู่กับธรรมชาติ
你会不爸爸。
นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆบ้านของเขานะคะ โอ้ยล้อมไปด้วยต้นไม้เย็น นี่ค่ะ มีบ่อปลาด้วยค่ะ เขาก็ได้ปลูก ได้เลี้ยงปลาไว้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ บ่อปลาค่ะ ท่าทางน่าจะมีปลาเยอะอยู่นะคะทุกคน นี่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นลำธาร โอ้ย ตรงนี้ก็เป็นลำธารนะคะทุกคน ทุกคนค่ะ ใกล้ๆลำธารนี่ก็จะมี หน่อไม้ นี่ค่ะ มีหน่อแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นมะตากด้วย2ต้น แล้วก็มี น่าจะเป็นต้นละกำนะคะ
ใช่
ต้นละกำ
ลำธารใหญ่อยู่เนาะพี่น้ำเนาะ
ใหญ่อยู่ น้ำก็ตอนนี้ก็อาจจะไม่ใสนะคะ
ครับ
เพราะว่าฝนตกเนาะ น้ำก็อาจจะขุ่นหน่อย
ใช่
คนที่นี่ธรรมชาติสวยมากเลยนะคะ ร่มรื่น ลมพัดตลอดเวลาเลยค่ะ ทุกคนค่ะที่นี่เย็นมากเลยนะคะเนี่ย เป็นน้ำก็อยู่ได้นะทุกคนอยู่แบบเนี้ยน้ำว่าสบายดี อากาศก็เย็น เนาะ มีลำธารอยู่ใกล้ๆ โอ้ยเย็นสบายเลยค่ะ บรรยากาศก็ดี นี่แล้วมีต้น ผักกูดด้วยนะคะทุกคนผักกูด มีผักกูดด้วยค่ะ นี่เลยดงผักกูด มีอะไรคะ นี่นะคะมีผักกูดด้วยนะคะยอดกำลังอ่อนๆเลยค่ะ เขาก็เลี้ยงไก่อยู่ของเขาคนเดียวได้ค่ะ เขามีตะคัดด้วยเอาไว้ดักปลานะคะเนี่ย ครับ นี่เลยนกกูบ่า เลยนกกูบ่า ตัวมือวีละตะ
ที่下来卡车头。
อ๋อนะคะชอ
嗯。
แต่ทีนี้ตัวใหญ่ก็หรอ อ๋อเฮลี่ น้องวัดทำอะไรอยู่
ครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
หล่อแล้วหล่อแล้ว
ต่อแล้วนะ
มันหล่อแล้ว มีแฟนยังเนี่ย
ฮะ
มีแฟนยังเนี่ย
ยังครับ
ใช่เปล่า
ไม่เหลือ
<laughs> ไม่เหลือใช่ไหม
คุณลุงเขาเก็บไว้เนาะเอาไว้กินเอาไว้ใช้นะครับเวลาอยู่คนเดียวนี่ครับนี่ห่อหนึ่ง
ใช่วันนี้น้องวัดก็มาเที่ยวหาคุณอานะคะน้องวัดก็เอาของเล็กๆน้อยๆมาให้คุณอาด้วยค่ะเนี่ยค่ะเขาก็ดีใจนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
นิดๆหน่อยๆเขาก็ดีใจแล้วค่ะ
<laughs> แต่เห็นแกบอกว่า
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเก็บถ้วยจานของเขาของกินของเขานะคะเนี่ยค่ะ นี่เลย ก็มีหม้อ
โอเค โอเค
ตรงนี้เขาก็มีอะไรนะ ที่ให้ไว้ไก่ฟักไข่นะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ น้องวัดก็อยู่นู่นกำลังไปไถ่ลำธารอยู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำกับน้องวัดก็เนาะ
ครับ
มาเยี่ยมคุณลุงกันเสร็จแล้วอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวน้ำกับน้องวัดก็จะกลับกันนะคะ
ใช่ครับ
ก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะวัดเนาะ
มาเยี่ยมคุณลุงเฉยๆเอาของมาฝาก
ใช่มาเยี่ยมเอาของมาฝากนะคะ เพราะเขาก็อยู่คนเดียวเนาะนานๆเราก็มาเยี่ยมหาเขาสักทีนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ไว้โอกาสหน้าเรามาใหม่นะพี่น้ำนะ
ไว้โอกาสหน้าเราค่อยมาใหม่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยเนาะฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ครับ
น้ำบ้านๆนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปกันบ่อยเนาะวันเนาะเพราะว่าพี่หนุ่มก็ไม่ค่อยสบายใช่
<laughs> ใช่ ไม่ค่อยสบายครับ
น้ำก็ไปไหนมาไหนน้ำก็อาจจะค้างไม่ได้นะคะเพราะต้องกลับไปดูแลพี่หนุ่มค่ะ
อืมเป็นแม่บ้านที่ดีมากๆเลย
ใช่ <laughs> ยังต้องหุงข้าวให้กินยังต้องอาบน้ำให้นะคะ
<laughs> ใช่ โอ้โห
ทุกคนค่ะ ก็ คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราก็
จะเดินทางกลับแล้วนะพี่น้ำนะ
เดินทางกลับกันแล้วนะคะ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะพะดะบ๊ายบายพะดะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>